ครับ จากคลิปที่แล้วเราทำการ unbox กันมานะครับ ตอนนี้นะฮะ มาแล้วครับ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะฮะ B O B O V R เนี่ย Bobo เลยกันนะครับ M ทู Strap นะครับ for Quest สอง นะครับ ที่ผมสั่งมาบอกว่าสั่งเมื่อปีที่แล้วนะเพิ่งมาส่งกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาติดตั้งนะฮะผมมีตัว Oculus Quest สอง อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่เพิ่งสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะมาทำการประกอบกันนะครับ ก็ในกล่องเนี่ยเขามีแมนนวลให้นะ นี่ไว้ประมาณหนึ่งก็สเต็ปหนึ่งนะฮะ เตรียมตัวแว่นนะครับ แล้วก็ตัว Bobo นะฮะ ผมเรียกว่า Bobo เลยแล้วกันนะฮะ วิธีครับติดตั้งก็น่าจะ ไม่ยากนะครับ ดูจาก ดูจากแผ่นพับคู่มือของเขาแล้วนะฮะ เดี๋ยววางแผ่นพับดีๆนะครับ ก็ขั้นตอนนะครับ หยิบแว่นเราออกมาครับ อ่า แว่นเราเนี่ยเขาจะมีสายเดิมอยู่ เรากำลังจะเอา ชุด โบโบเนี่ยครับ มาใส่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องถอดเจ้านี่ออกก่อนนะครับ วิธีการถอดนะครับ แล้วก็มาดูที่สลักซ้ายขวาก่อนนะครับ อ่า จากนั้นนะ ว่า สามารถแกะออกมาได้นะครับ เนี่ยผมก็งัดออกมาเบาๆนะครับ ก็สามารถแกะได้แล้วนะครับ มันเป็นขา นะครับ แบบว่าวางแปะไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเขี้ยวล็อก นิดเดียวเองนะครับ ก็แกะออกมาได้แล้วนะครับ ดันๆนิดหน่อยครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ ดันออกมา เผื่อใครกลัวว่ามันจะหักชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อยๆค่อยๆงัดออกมาก็ได้ครับ อ่า ดึงขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ ดึงดึงออกมา ดึงออกมาอย่างเงี้ย ค่อยๆค่อยๆทำนะ เผื่อของใครแน่นของใครเบา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลัวว่ามันจะหักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ค่อยค่อยๆแกะกันนะครับ เอออย่าอย่าอย่าแบบว่ามาถึงดึงปุ๊บหักเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้นะ ไม่ควรนะครับ อ่า ค่อยๆนะ อย่าไปฝืนง้างมันอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค อันนี้ผมแกะออกได้ละ ก็เหลือก้านอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายสายเดิม มันเป็นตีนตุ๊กแกอยู่ เราก็ดึงออกมาได้ นี่เห็นไหม แล้วก็สามารถดึงออกมาได้ แต่ถ้าใครไม่อยากดึง ก็แกะเจ้าขอบแว่นออกมาก็ได้ เดี๋ยวลองดึงก่อนว่ารอดไหมอ่ะ ไม่รอดติดตีนตุ๊กแกต้องแกะออกมาก่อนนะครับ ก็แกะออกมาครับ เวลาดึงก็ดึงสลักออกมาตรงๆ ก็ดึง ปึ๊บ เรียบร้อย แกะออกมาแล้ว ใส่เจ้านี่กลับไปที่เดิมก่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวเป็นอันตรายกับเลนผมหรือเปล่า แสงสว่าง อืม กดเข้าไปกลึกเรียบร้อยเข้าล็อก โอเค สายเก่าผมแกะออกแล้วนะ ผมก็เอาออกไป จากนั้นนะครับ นี่ฮะ อ่า ตัวนะครับของ โบโบนะฮะ เรียกชื่อซะน่ารักเลยนะครับโบโบนะฮะ เขาจะมีนะครับสายมาให้อันนึง อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะติดตั้งหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือสายคาดศีรษะด้านบนนะครับ มันจะทำหน้าที่ยังไงนะครับ ก็คือ สามารถที่จะ วนวนนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้งานเนี่ย มันจะวนเสียบขึ้นไปข้างบน แล้วก็ มา หลังนะครับ กับด้านหลัง อันนี้ นี่เห็นไหม มันจะแบบนี้เลยผ่ากลาง ถ้าเกิดใครจะใช้นะ แต่ถ้าพอดีผมว่าผมจะไม่ใช้ เออ แล้วแล้วแต่ความชอบนะอันนี้เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่กระชับผมก็อาจจะมาใช้ก็ได้ อันนี้ก็ ไม่ ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะ อันนี้ถ้า อันนี้ โอเค นะ วางไว้ก่อน ละไว้ ต่อมาวิธีใส่นะครับ ตัวของ ขาที่เขาให้มาเนี่ย เห็นไหม ดูนะ มันจะเป็นถาดเหมือนเป็นสไลด์ล็อกอะครับ ดูนะครับ มันหมุนได้นะครับ หมุนปรับระดับได้นะครับ หมุน เนี่ยฮะ นี่บิดให้มันงอ เราปรับองศาที่เรา พอใจแล้วนะครับนะ เดี๋ยว จับองศาได้แล้วนะฮะ เราก็ทำการนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ มันจะเป็นขาอยู่สองข้าง อ่ะ เดี๋ยว เพื่อให้สามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็คือผมกำลังจะเอาขานี่ครับ เสียบ เข้าไปที่ก้านฝั่งนี้ แล้วก็ขาของฝั่งนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ก้านฝั่งนี้เช่นกันนะ มันจะต้องเข้าไปพร้อมกันนะครับ อ่า ลองเล็งๆดูครับ ผมก็ดูอันข้างบนเป็นหลักก่อนนะฮะ อันนี้นะฮะ จากนั้นก็อันนี้ครับ พยายามให้อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ โอเค มันเข้าล็อกแล้วนะฮะ ผมก็ลูดเข้าไปครับ ค่อยๆลูดนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะ เกิดอาการว่า กลัวจะติดกลัวจะอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ติดตั้งประมาณนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เสียบเข้าไปแล้วครับ นี่ฮะ มันก็จะได้แบบนี้นะ หน้าตา ตัวนี้นะครับ มันหักหมุนออกมาได้ นี่ วิธีใช้งานเลย ก็คือ เราอะสามารถที่จะ อันนี้สมมุติว่าเราหันหน้าอยู่นะ เราก็คือใช้งาน สวมไปที่ศีรษะเลย อารมณ์เหมือนเป็นหมวกกันน็อกประมาณหนึ่งเลยทีเดียว นะ ก็สามารถจะปรับขาพวกนี้ได้นะครับ นะ แล้วทีนี้ใครหัวเล็กหัวโต ตรงนี้มันปรับรับกับสรีระช่วงท้ายทอยด้านหลังหัวของเราได้นะ อันนี้คือเวลาใช้งานให้จินตนาการนิดนึงเนี่ยพอดีไม่มีหุ่น สมมุติว่านี่เป็นหัวเรา เราสวมหัวเข้าไป อันนี้เราหันหน้าไปทางนี้อยู่นะ เออ ทีนี้ใครหัวเล็กหัวโตไม่รู้ ตัวเนี้ย ให้ดูด้านหลังนี่เห็นปะ มันจะมีที่ให้หมุนได้อยู่ อืม ถามว่าหมุนทำไม ตัวนี้นะครับ ลองเดี๋ยวดูสังเกตตรงนี้ดีๆนะ พอผมหมุนนะครับ มันจะมีให้หมุนนะฮะ ตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ หมุนอย่างนี้คือหมุนทวนนะครับ หมุนอย่างนี้คือหมุนตามมีเสียงแกลกแกลกแกลกเนี่ยครับ หมุน หมุนทวนมีเสียงแค่เบาๆนะ หมุนตามมีเสียงแกลกดังๆนะครับ อันนี้สุดแล้วนะฮะ การหมุนตามเข็มเนี่ย มันคือ หดเข้านะครับ การหมุนทวนนะครับ มันคือการล้างออกมาขยายครับ อ่า นี้ ใครศีรษะโตหน่อย หรือว่ามีผมหนาหน่อยนะครับ จะใส่แล้วรู้สึกว่ามันจะไม่กระชับอะไรเงี้ย มันปรับท้ายทอยได้นะ เออ แล้วก็เนี่ยคือมันก็ยังปรับองศารังท้ายทอยได้ แล้วมันก็ไม่ไม่ได้โยกเยกอะไรมากนะ เออ ช่วงท้ายทอยเนี่ยมีบุนวมอยู่นะ เวลาที่บีบ กับช่วงท้ายทอยเราจะได้ไม่รู้สึกว่ามันปวดหรือว่ามันรั้งอะไรมากครับ เดี๋ยวผมหมุนกลับไปให้ดูนะครับ ผมลองหมุนสุดดูเลยว่าได้เท่าไหร่ โอเค เนี่ยหมุนสุดแล้ว ได้กว้างขนาดนี้เลย อืม นี่ผมหมุนกลับละ หมุนกลับนี่คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะ สายก็จะค่อยๆหดลงมา หดลงมา อ่า ที่หดคือช่วงตรงนี้นะ เออ หดลงมา นี่มันเสียงแก๊ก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 เนี่ย สุดแล้วครับ หดสุดได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ติดตั้งง่ายดายครับ เดี๋ยว นะฮะ ตอนใช้งานนะครับ จะได้เห็นผมใช้เจ้าเนี่ยแหละ เออ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าใช้งานเป็นยังไงนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ครับ ติดตั้งฮะ BOBOVR M ทู เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะไปลองสวมแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ อ่า อันนี้ถอดสายเก่าก็เอาสายเก่าเก็บไว้นะ อันนี้เป็นสายเดิมๆที่มาจากตอนซื้อเครื่องนะครับ ก็เก็บไปนะฮะ สีขาวนะฮะ ผมก็เล่นไปหลายครั้งแล้ว เริ่มมนๆหน่อย แต่มันไม่ได้ขาวมากครับ สีออกแบบนวลๆหน่อยนะฮะ อ่า นี้ก็เดี๋ยวไปเก็บในกล่องของ ตัว Quest อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า มีอะไรที่ผมเล็ดลอดจากคู่มือไปไหมอ่ะ นะ เมื่อกี้ก็พยายามอธิบายนะฮะ ปรับส่วนโค้งข้างหน้านะครับ ปรับองศาหมุน หมุนด้านหลังนะครับ อื ตามคู่มือก็น่าจะครบแล้วนะฮะ ทั้งแปด step นะครับ อ่า ผมก็จับคู่เลย โอเค gadget ที่สั่งมาสมกับการรอคอยนะฮะ สั่งไว้ก่อนปีใหม่นะครับ มาส่งปีใหม่กันแล้วนะฮะ วันเด็กก็แล้วนะครับ ยังไม่มาเพิ่งมาวันนี้นะครับ แต่ก็ได้ของตรงปกครบถ้วนครับ นี่ฮะ ได้ซิลิโคนสีดำมานี่ก็ดูแบบดูดันเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับ โอเคครับ ใครมีเกมมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้มีเกมอะไรมั่ง เออ กลัวซื้อมาแล้วก็เล่นไม่เป็นเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเลยยังไม่ค่อยได้ซื้อเกมเท่าไหร่ นะ ที่ซื้อมาแล้วเล่นตอนนี้ก็จะมี Super Hot นะครับ อันนึงนะ ตอนนี้ที่ซื้อมาแล้วนะครับ ที่เห็นในคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมก็ทยอยหาลงเล่นต่อไป นะครับ สำหรับคลิปแบบนี้ฮะ ชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ เผื่อ นอกจาก รีวิวพวกอุปกรณ์เกม ต่างๆแล้วนะครับ ที่ผมพอจะมีนะ แล้วก็พวก tool วิธีใช้งานอะไรพวกนี้ ผมก็จะทยอยทำคลิปเท่าที่ผมจะมีอุปกรณ์อะไรมาทำคลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไลค์ แชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ